อ๋อ
คนก่อน วันนี้พามาพบกับบรรยากาศก่อนเริ่มงาน meeting
โอเคครับ
อืม
แล้วก็พาไปคุยทั่วเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับวันนี้มาทำงานแทนนิวหนวดนะครับก็จะมาพาแฟนๆทุกคน รับชมบรรยากาศด้านหลังเวทีเริ่มยังครับ
ยังแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เริ่มก่อนนะเดี๋ยวพี่ส่งให้แทนนะ สวัสดีค่ะลูกเพจ ch7hd entertainment นะคะวันนี้นะคะแอดมินพามาตะลุยนะคะชมบรรยากาศเบื้องหลังก่อนเริ่มงาน fan meeting ที่มีชื่อยาวมากๆซึ่งแอดมินเองก็จำไม่ได้เดี๋ยวส่งต่อให้หนึ่งในทีมแล้วกันนะคะโอ้โห
ครับ
ทีมนี้เสียงดังมากนะคะเราต้องสู้นะแทนมาเริ่ม
ก็ สวัสดีครับวันนี้นิวแทนนะครับมาทำงานแทนนิวหนวดเพราะว่านิวหนวดกำลังยุ่งอยู่นะครับก็แทนก็จะพาแฟนๆทุกคนมาดูบรรยากาศด้านหลังเวทีว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับก่อนที่จะได้ขึ้นเวทีไปร้องเพลงทำอะไรกันก็อย่างแรกเลยนี่ครับ นี่ครับ
ยังไงแทน
เราสายมูทุกคนครับ
อืม
เราสายมูทุกคนไหว้ก่อนทุกอย่างก่อนขอให้ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปโดยราบรื่น
อืม อืม
ไม่มีอุปสรรคใดๆ อุ้ย แล้วก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่านิวหนวดเขาชอบเสียงดังอ่ะ
ใช่ไหมใช่
ใช่ตลอดเลย
แทนต้องสู้นะสู้พี่นี่ใครเนี่ย
โห นี่นะครับไม่ได้มาคอนเสิร์ตแล้วสวนสัตว์ครับมาสวนสัตว์
สวัสดีครับ อันนี้อะไรฮะ
ไลฟ์ช่องเจ็ด
ไลฟ์ ch7hd entertainment ค่ะ
Facebook เหรอครับ
ใช่
สวัสดีครับ
คุณกระตะ
สวัสดี
ยังไง
โอ้นี่เป็นคุณกระเสือฮะ
เดี๋ยว โหชุดเต็มมาก
ฮะ
วันนี้
อันนี้คือชุดแต่งชุดมาเพื่อไลฟ์สดเลยนะเพื่อไลฟ์สด
นี่
ใช่ อันนี้เขี้ยวเสือครับ
โอ้โห
เจ้าเสือนี่ไม่ทราบว่าได้มาจากไหนครับ
เอาก็ไปขโมยมาไง
เดี๋ยว
อ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เห็นล้อเล่นล้อเล่น เอามีคนละอันเลยเหรอ
จะมีอะไรเรียบร้อยใช่
เลย
วันนี้พี่เขาบอกให้เราแบบ
ฮะ
พาดูบรรยากาศด้านหลังเวทีครับว่าเป็นไงบ้าง
ดูบรรยากาศข้างหลังเวทีไม่ครับอันนี้ข้างล่างเวทีนะครับ
อ๋อใช่ข้างล่างใช่
เวทีอยู่ข้างบนนะครับ
ใช่
ชื่องาน
ชั้นสอง
ชื่องานโอ More Than One Night Fan Meet ครับ
นี่ไอเขียนอยู่ข้างหลัง
โอ้ ไม่งั้นตายเลยนะถ้าไม่ติดตรงนี้นี่จำชื่องานไม่ได้เหมือนกันนะ
ชื่อภาษาไทย
มอแปลว่าอะไรครับมอแปลว่าอะไรครับ
ชื่อ มอแปลว่ามาก
ใช่แดน
than
วา
แปลว่ากว่าครับ
วัน
มากกว่าหนึ่งวันมากกว่าหนึ่ง night มากกว่าหนึ่งคืน fan meet ครับผม
โอเคตรงตัวครับแปลตรงตัว
ก็ ชื่อภาษาไทยนะครับก็คือความสัมพันธ์ชั่วคืนที่กลายเป็นรักยั่งยืนตลอดไปนะครับผม
อาจจะไปทีมงาน
เอา ครับก็เป็นแฟนมิตของละครสามีชั่วคืนนะฮะ
มีหลายคนบอกว่าพี่นิวหนวดเสียงดังเรากำลังไลฟ์อยู่อ่ะใช่
พี่นิวหนวดเสียงดังเหรอครับ ไม่เดี๋ยวเราก็ไปรายการนู้น เดี๋ยวเราก็ไป
โปรโมทอยู่เรื่อย
อ่ะมีคอมเมนต์อะไรบ้างไหมครับ
พี่โยโรพี่แทนสวัสดีคุณกระตา
สวัสดีครับ
นี่ครับ
มาโอเควันนี้เตรีย อะไรมีความพิเศษ
วันนี้ความพิเศษมีนะฮะเยอะค่อนข้างเยอะมากเราเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะเพราะว่าเราตั้งใจทำมากงานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราอยากมอบความสุขมอบความประทับใจกลับคืนไปอีกรอบหนึ่งสำหรับที่แบบเราก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีครับผม
แล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกสำหรับหลายๆคนด้วยสำหรับหลายๆพี่ๆอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ท่าน นะ นี่วันนี้แทนตะวันก็ไม่เคยร้องเพลงที่ไหนมาก่อนนะขึ้นเวทีวันนี้เป็นวันแรกเลยนะ
ใช่ท่านฝึกซ้อมมาอย่างดีครับ
ฝึกซ้อมมาอย่างดี
ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงโอเค
โอ้โหเลือดไม่ไหล
<laughs> นะ
sample ให้สักนิดไหมคะ
sample เพลงอะไรวันนี้ร้องเพลงอะไร
วันนี้ ร้องเพลง กลุ่มเสี่ยงครับของพี่โอ๊ตปราโมทย์
เฮ้ยกลุ่มเสี่ยงเหรอ
เพิ่งออกเลยนี่
ใช่เพิ่งออก MV เพิ่งออกเมื่อประมาณเมื่อวานนี้เองครับแล้วก็จะเพลงออกมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดเพลงใหม่จ๋าเลยครับ
โอ้โห
เราลองให้ฟังสัก
สักท่อน
อ๋อ
โอ้โหแบบเพราะมาก
ใช่โอ้โหสุดยอด
เอายังเหรอ
เธอเองใช่ไหมที่ชอบดูหนังและแอบร้องไห้คนเดียวไม่มี คนมาคอยซับน้ำตา แค่นี้ก่อนแค่ตอนเริ่มแค่ตอนเริ่ม
โอเค
พอไหมพอไหมพออยู่นะ
สุดยอด
<laughs> โห
โอ
เขาสู้เราอ่ะเขาสู้เรา
้ย
พี่โอของพี่โอมี sample ให้ไหม
ผมอะครับผมมีเซอร์ไพรส์คือเต้นแบบที่ผมไม่เคยเต้นที่ไหนมาก่อน ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดโลกของผมเหมือนกันงานนี้เป็นงานที่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้โชว์ศักยภาพอันน้อยนิดของผม
เยอะสิเยอะ
<laughs> มากมายมากมาย
อันมากมาย ฮะก็ตั้งใจมากซุ่มซ้อมมาหลายวันเหมือนกันกับพิงค์พลอยประภาวดีครับผมวันนี้ก็หลายๆคนอาจจะได้เห็นแล้วก็อาจจะเซอร์ไพรส์มากเพราะว่านี่เต้นหรืออะไร
เดี๋ยว
เต้นหรือดิ้น
นี่ซ้อมมาแล้วเหรอ
เต้นหรือดิ้น
นี่ซ้อมมาแล้วเหรอเนี่ย มาแรงมากขอโทษครับขอโทษ เขาบอกว่าแรงมากข้างหลังนะฮะ
แรงมากเลยเสียงดังมากนะรายการนั้นอ่ะ
ใช่
แล้วยูไม่มีเพลงแบบร้องให้
มีเพลงครับ มีร้องกับพิงค์พลอยด้วยครับ
โห ทั้งเพลงทั้งเต้นมีอะไรมีเล่นด้วยเล่นอะไรด้วยอ่ะ
ฮะ เล่นอะไร
เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ด้วยครับมีเล่นกีตาร์มีร้องเพลงแล้วมีเต้นครับก็ อะไรฮะ
อะไรคุณแต่งตัวอะไรแต่งตัวอะไร
แต่งตัวอะไร
หนาวเหรอหนาวเหรอ
ไม่หนาว
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้พี่ยูโรเขาโดนแย่งซีนไปแล้วเรียบร้อย
แทนเบลไมค์กับพี่ยูออกมาก่อนเลย
เดี๋ยวเรามาคุมก่อน
อุ้ย มีเหรอยัง
ไม่งั้นเราจะแนะนำ
ใครอ่ะ
คนนี้เป็นเหยื่อเธอ
นี่ครับครับผมสวัสดีครับ
อะไรอะ
ก็
อะไรนี่ทำอะไร
ตอนนี้ก็
คนละรายการ
ไม่ใช่ คนละรายการตอนรับแทงตะวันกับยูโรด้วยนะฮะ
เอาก็ไปขโมยรายการอื่นมาเลยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ซึ่งเขาไลฟ์อยู่ด้วยสวัสดีทุกคนนะครับผม
โอ้โหอ่ะ
นี่เตรียมอะไรฮาวายุกิรักวุ่นทะลุพิภพช่องเจ็ดกำลังมาฉายอยู่ ได้อยู่
ครับ สวัสดี
เสือเร็ว
ขอตัวไปรายการนี้ก่อน
สวัสดีแฟนๆรายการ
ไว้เจอกัน
ไม่มีนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็ต้องหลีกทางนะคะให้
น้อง น่ารัก
รายการสดๆหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้แบบ ดูค่ะ ใครที่ซื้อบัตรนะคะเตรียมตัวชมได้เลยนะคะโอ้โหหลังเวทีคึกคักมากอ่ะเดี๋ยว
หมด
ดูพิธีกรที่รายการที่พิธีกรเสียงดังที่สุดในช่อง7นะคะ
ได้อยู่สัมภาษณ์ได้เลย ก็อยู่ด้วยกันหมดนี่แหละ วันนี้จะบอกว่าพิเศษมากๆสองคนเนี่ยเขาพร้อมมาแล้วเมื่อกี้เขาบอกเราสองคนพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวนะคะ
ยังครับอันนี้ก็ยังเลยนะ
แอดมินไม่สามารถหยิบน้องนักแสดงออกมาได้เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวต้องให้คิวรายการสดๆก่อนนะคะเดี๋ยวใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวมีจังหวะแอดอาจจะได้อ่าน
เขาเนี่ยปีกที่หัวอยู่
ไหนดูคอมเมนต์หน่อยซิเสียงนิวดังมากใช่ค่ะดังจริงๆ <laughs> ขนาดไม่ได้อยู่ที่ไมค์นะ
สิ่งดูเสมอ
ใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วค่ะตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
บอกว่าอะไรนะ อ๋อคอนเสิร์ตของทุกคน
เกาหลีเกาใจทุกคนเลย
ชอบอะไรนะ
น่ารักมากเลยค่ะวันนี้ทุกคนแบบหล่อสวยเต็มที่มาก
นักสืบอะไรปะเนี่ย
พิงพลอยอยู่ไหน อ่ะนั่นสิ
ว่าเขามาด้วยกันนะเสื้อใหญ่
พิงพลอยอยู่ไหน
ใหญ่อะไรใหญ่หมดเลยเนี่ย
พิงพลอยอยู่ไหน
ผมรู้ตัวว่าผมใหญ่
ไม่ถึงชุดเหรอ เสื้อคลุมเสื้อ
อ้าวเอามาแล้วอ๋อนี่ไง <laughs> ขอโทษ โอ้ยแอดมินก็เนาะตาลายนะคะวันนี้มีแต่คนสวยคนหล่อ
เออ
พี่พิงสวยมากพี่พิงสวยมากใช่สวยมากเอวเล็กนิดเดียวเอง
เขาเล่นอะไรกันนะเขาเล่นอะไรกันนะ บ้านนี้ดูไม่หนักเลยนะ
มือเย็นหมดแล้วตื่นเต้น
นี่ประคอง
ใครซื้อบัตรไว้แล้วนะคะ
มีไหมเนี่ยมองไม่
ไม่ว่าจะแบบดูที่งานนะคะเป็นบัตร VIP หรือเป็นบัตรดูซูมนะคะเตรียมตัวได้เลยเพราะว่าเขาเตรียมตัวกันดีมากแก๊งนี้เขาซ้อมแล้วซ้อมอีกนะคะ หลีกทางนิวก่อนเลยค่ะแอดใช่ค่ะต้องหลีกค่ะเพราะว่าพี่นิวเสียงดังมาก
แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่เดี๋ยวน้องแทน
อ๋อทุกคนน่ารักทุกคนสวยจำไม่ได้เลยแอดหมายถึงแอดมินใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ หลีกทางนิวก่อนเลยใช่โอเคอันไหนชอบพิธีกรจังเลยค่ะ มือเย็นจะมือเย็นแล้วค่ะหนูไม่ได้ซื้อเสียใจมากอุ้ยซื้อตอนนี้ยังทันไหมอะแอดมินไม่แน่ใจ สวัสดีค่ะแอดสวัสดีค่ะ พี่ยูหล่อมากใช่วันนี้พี่ยูหล่อมากค่ะแล้วชุดเขาเยอะด้วยเขาเปลี่ยนหลายชุดด้วยนะคะ พี่แทนพัฒนาขึ้นมากพูดเก่งขึ้นมากใช่ค่ะเพราะว่าแอดก็กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูมาตั้งแต่สมัยเป็น smart boy นะคะโอ้โห
จะเป็นดั่งคำที่ยูโรอธิษฐานหรือเปล่าไปชมบรรยากาศบนเวทีเลยครับ
อุ๊ย
ไปเลยเหรอ
ส่งแล้วเหรอ
ดูเลยรายการมี8 นาทีเธออย่าพูดเยอะ
อุ๊ยอ่ะพี่โยเชิญค่ะ
ไม่หรือว่าตัดเป็นอีกซีนนึงเลยไหมล่ะไม่อีกซีนนึง อ่ะยูโรนี่ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะเดี๋ยวเจอกันบนเวทีขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
พี่แทนมาต่อลูกต่อ
มาเรามาต่อกันนะครับ ต่อกันเราจะพาไปทุกโซนทุกส่วนครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนางเอกครับนี่ฝั่งนี้ <laughs> แล้วก็นี่แต่งหน้าข้างหลังแต่งหน้าทำผมสวัสดีครับ
ให้น้องพาไป
โอเคพาไป นี่ครับแต่งหน้าทำผม โหแหวนนั้นวงใหญ่มากเลยดูดิ
น่าขโมย
นี่พระเอกของเรากำลังเตรียมตัวอย่างหนัก เตรียมตัวอย่างหนัก โดยทิชชู่แผ่นเดียว
นี่คือเป็นแคนดี้
โห
อยู่
ไม่รู้ว่าหูหรือว่าอะไรแล้วนั่นน่ะ
มากเลยทำอะไร
ทำไมคะทำไม
กี่รูก็ไม่รู้นั่นน่ะดูดิเต็มเลย
ยูโรมีคนมามอบของขวัญให้เธอมอบช่อดอกไม้ให้เธอ
เป็น feel แบบหลัง stage เป็นแบบ feel แบบนักร้องไอดอลกำลังแบบ
ได้เลยครับเชิญ
เราค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ก็
วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ <laughs> ไม่ก็ดีใจครับส่วนมากดีใจมากกว่าตื่นเต้นเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกสำหรับแทนแล้วก็
ค่ะ
ได้ร้องเพลงครั้งแรกด้วย
พี่จะบอกว่าพี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกันที่ร้องเพลงต่อหน้าเอ้ยไม่ใช่ดิครั้งที่สองขอโทษ
ครั้ง
ลืม
ที่สองก็ตื่นเต้นได้
ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากก็ไม่รู้ว่าที่ซ้อมมาอยู่ดีแบบตื่นเต้นแล้วแบบลืมกันกลัวตรงเนี้ยแบบกลัวตรงเนี้ยจริงๆแบบ
ขึ้นเวทีแล้วช็อกนิ่งปึ๊บนิ่งสู้
ลืมแต่ไม่เป็นไรทุกคนจะไม่รู้เพราะว่าทุกคนไม่เคยเห็นเราซ้อม
เอาจริงใช่
ใช่เราก็จะแบบเราก็จะโฟไปเป็นแบบ
อืม
ฉันเป็น
ก็ถ้าเกิดดีนะมีแฟนๆเยอะวันนี้ถ้าเกิดแบบเรามั่วอะไรก็เออมั่วๆเล่นกับแฟนๆต่อไปก็ได้
ใช่ถูกต้องแบบร้องไม่ได้อ่ะค่ะเนี่ยแล้วค่อยนึกใหม่ได้
<laughs> เพราะฉะนั้นแฟนๆก็ต้องซ้อมร้องเพลงมาเหมือนกันนะครับ
อันนี้เทคนิคเราใช่ไหม
ใช่
พิงพลอยวันนี้พร้อมแค่ไหนลูก
ค่ะ โอ้ยก็ต้องเต็มร้อยอะค่ะเพราะว่าวันนี้ทุกคนก็แบบว่าตั้งใจมาเจอเราเนาะเราก็ต้องเต็มร้อยแล้วก็เต็มที่มากๆใช่ใช่
เราต้องตั้งใจมาเจอเขาสิ เขาตั้งใจมาเจอเราด้วยแต่ว่าเราก็ต้องตั้งใจมาเจอเขามากกว่าเพราะเราพร้อม
ถูกต้อง ใช่ โอเค อ๋อฮะพร้อมพร้อมเท่าไหร่พร้อมเท่าไหร่
ใช่พร้อมพร้อม พร้อมนิดหน่อย
พร้อมนิดหน่อย
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวขึ้นเวทีปุ๊บพร้อมปั๊บเลยเพราะว่าเดี๋ยวมัน flow เองเหมือนที่พี่บอกอะ
ถูกต้อง
พิงพลอยแล้วตอนนี้บัตรยังซื้อทันอยู่ป่ะหรือยังไง
เออ เออทันไหมอ่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่รู้ว่าแต่มาได้นะครับ
ยังไม่ได้ซื้อไงยังกดไม่
น่าจะต้องเหลือแบบเป็นซูมอะค่ะ ก็ไปดูในIG ของ Pink Ploy Family แล้วก็ของยูโรได้เลยค่ะว่ากำหนดการใช่มงคลดีด้วย
มงคลดีด้วย
แล้วก็ว่ากำหนดการยังเหลือหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าของเนี่ยเหมือนจะหมดเขตไปแล้วของที่ระลึกเนี่ย
อืม ของที่ระลึกต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นครับมีขายอยู่ข้างบนเต็มเลย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
<laughs> มี
ไม่ค่ะจากแทนก็มีเดี๋ยวแทนจะไปประมูลเป็นอีกรอบ
<laughs> ของที่ระลึกมีพวงกุญแจมีเสื้อ
เออ อืม
มี
กระเป๋า
กระเป๋ามีหมวก
ใช
แล้วก็มี
่
อะไรอีกอะ มีแค่นี้ใช่ไหมเออหมดแล้วหมด
หมดแล้ว
แล้วก็มีความสนุกสนานนี่ครับของที่ระลึกที่ได้กลับไปจากที่นี่
<laughs> ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่ได้ไข่ไม่ได้ของเนาะก็เดี๋ยวเอาจากนี้ไปเขาขาย250เดี๋ยวเราไปบวกเพิ่ม
<laughs> 250 300แล้วกันขาดตัว
เราต้องคูณ300%
โห โอเค250คูณ300เท่าไหร่อ่ะ
บวกเหรอ ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นนะคะทุกคนค่ะ
พิงพลอย ซ้อมมาเยอะไหม
ก็ซ้อมมา ก็เยอะเหมือนกันนะคะเราก็เต็มที่มากๆแล้วก็สนุกมากเลยค่ะทั้งตอนซ้อมแล้วก็อยากให้โชว์ออกมาดีที่สุดเพราะว่าก็ไม่เคยทำแบบนี้กับที่ไหนเลยนะ
อืม
แบบ
พี่อย่าพูดถึงพี่เลยแทนนี่ไม่เคยเลยอะ
โชว์ในวันนี้ นะ เราทำได้นี่
น้องแทนมีคอมเมนต์บอกว่าน้องแทนพัฒนาขึ้นมากเลยพูดเก่ง
เออใช่จริงๆน้องเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว
อ๋อก็ ไม่จริงไม่ก็
ใช่
ปรับตัวเข้ากับพี่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพี่ๆแบบ
ใช่
friendly คอยพูดด้วยคอยแบบ take care อย่างเงี้ยตลอดก็เลยแบบเออแบบใจมันรับอะครับเปิดใจแล้วก็
เออ
flow อะ
น้องไม่พูดพูดกับพี่หน่อย
พี่พลอยตะกี้แทนเขาร้องเพลงแบบ
ใช่ค่ะค่ะ
sample ให้แบบแฟนๆนะลูกเพจใช
ใช่แทนร้องไปแล้วเมื่อกี้
เหรอร้อง่ได้เหรอ
ร้องได้สักหน่อยสักนิดนึง
เป็นทำนองได้ไหม
อ่ะทำเหรอทำเหรออ่ะได้ได้มา
ให้ทายให้ทายอืม ตีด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 ี
อันนี้เหมือนไปเรียนร้องเพลงเลย
สรุปเขาบอกไม่ต้องร้องเลิกร้องเออนิดนึง
ไม่ต้องร้องไปดูเต้นอย่างเดียวพอเดี๋ยวพี่เต้นพี่ก็ลืมเนื้อใช่ไหม
นี่นะไม่เต้นด้วยน้องไปด้วยไปทุกคนน้องไปดูนะเราเป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนเต็มที่มากๆเลยน้องก็เต็มที่มากๆฝากเป็นกำลังใจให้เราทุกคนด้วยนะคะ อ่ะยังไงไปไหนต่อ
ไปต่อไปไหนต่อ
ไปเรื่อยๆ
เข้าไปกันหมดแล้ว
เอาไป ไหนอะเออยังไปมา
มีคนกำลังแอบซุ่มซ้อมอยู่แอบซุ่มซ้อม
ร้องเพลงอะไรครับพี่
ว่าไงคะน้องสาว
นี่
Let's kill this love แต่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 เงี้ยไอ้ yeah
น้องชอบเพลงนี้เหรอ
โอ้โหให้พิงพลอยดีกว่าพิงพลอยสวยกว่านะ
พี่บอกว่าชอบเพลงนี้ เฮ้ย
ครับผมวันนี้ก็มาร้องเพลงของจีบแหนมรณเดชครับผม
อืม
มีใครรอฟังอยู่หรือเปล่าฮะทาง ch7hd Facebook ใช่ปะอันนี้แพลตฟอร์ม Facebook
รอครับ ใช่ใช่อันนี้
ครับผม
Entertainment มีคนบอกว่าไปรอเข้าไปรอในซูมแล้วนะตอนเนี้ย
อะไรนะครับ
มีคนเข้าไปรอในซูมแล้วนะตอนเนี้ย
รอในซูม
แป๊บนึง
ใช่
จริงป่ะในซูมวันนี้มันดูได้กี่คนนะครับ
ได้ทุก
4,856 ล้านคน
โห
เท่าที่ซื้อ
สุดยอดเลยมาดูพิงพลอยต้อง 4,865 ล้านคนเลยเหรอ
เฮ้ยขอบคุณจำไหน
เฮ้ย อย่าไปเลยพิงพลอย
เฮ้ย เราเสี
ไม่ได้เราต้องไปแล้ว
ยนิวพลอยไปแล้วเราเหลือแค่นิวแทนกับนิวบอม
ครับผมวันนี้แทนเขาจะมาแรปเพลงอะไรนะ
นิวหนวดด้วย เพลงแทนร้องไปให้ฟังแล้วเพลงกลุ่มเสี่ยงของโอ๊ตปราโมทย์
อ๋อ
แต่มันมีท่อนแรปที่ยังไม่ได้ร้องเพราะต้องรอ
เสี่ยงโควิดเหรอ
กลุ่มเสี่ยงไม่มีแฟน
อ๋อ โอเคครับ ไม่มีคู่
ใช่ไม่มีคู่
โอเคไม่มีคู่ครับผม วันนี้ผมจะมาร้องเพลงของจีบ
ถ้าเธอไม่อยากเสี่ยงก็ให้เธอมองมา
ถ้าเธอไม่อยากเสี่ยง
เสี่ยงก็ให้เธอมองไป
เธอไม่อยากเสี่ยง
ก็ให้เธอมองมา
ถ้าเธอไม่อยากเสี่ยง
ก็ให้เธอมองไป
จะจบวันนี้เพลง
วันนี้น่าจะร้องกันนานนะเพลงนี้ ครับผม
พี่บอมวันนี้มีโชว์พิเศษอะไรบ้าง
วันนี้เราจะมีร้องเพลงหนึ่งเพลงของในส่วนของบอมนะครับ จะมีหนึ่งเพลง
เดี่ยว
และก็เพลงคู่ครับ เพลงคู่กับแฟนของผม กับน้อง
เอ้ย
กับน้องแทนก็ได้ กับน้องแพรวครับ กับน้องแพรว
ยินดีครับยินดี
แหมคู่ของเราไม่มาไง
ใช่ครับไม่มีคู่เดี๋ยววันนี้ฉันต้องร้องเดี่ยวเลยอ่ะ
ใช่ โอ้น่าสงสารเนาะ
คนอื่นพี่บอมเขามีแบบกำลังใจจากมณีสุดาพี่แพรวเนี่ยพี่พิงก็มีกำลังใจจากพี่ยูแล้วแทนอ่ะ
แหมมีคุณแม่ไง
ใครอ่ะส้มจี๊ดส้มจี๊ด
คุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> คุณแม่กาลเกตของแทนไง
ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่แทนมีแม่สองคน
คนแรก
แม่บุ๋มครับแม่แทนเอง
แม่บุ๋มครับคนที่สอง
เกษราพรศรีรักษาครับ
เฮ้ยนี่เขาเป็นแม่แท้เลยเหรอ
โอ้โหใช่ดูสิ
แต่ว่าในใจลึกๆเขาอะ
เนี่ย ผมทรงเดียวกันผมสีเดียวกันเนี่ย
ในใจลึกๆเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะแทน
ใครแยกออกอ่ะ อุ้ยอันนี้ต้องถาม
อะไรเนี่ย
ครับผมก็ไปติดตามกันเร็วๆนี้นะครับอันนี้จะไลฟ์จนถึงขึ้น
แทนเดี๋ยวแทนไลฟ์พาไปเรื่อยๆเลยเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อโอเค
ถ้าก่อนเริ่มงานก็ต้องไปดูคนที่เสียบัตรไง คนที่
อ๋อใช่อ๋อต้องซูม
ใช่ที่แคบๆก่อน
อ๋อครับผม
ว่ามีอะไรฝาก
แหมคนที่ไม่ได้ซื้อบัตรผ่านทางซูมนี่น่าเสียดายจังเลยนะครับอดดูเรา
ใช่
ร้องเพลงสดๆแล้วก็แฟนคลับคับคั่งเลยจริงๆ
จริงเสียดายจริงอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่แทนได้ฟังแทนร้องเพลงก็ได้ครับ
อย่าพูดไม่ใช่อย่าไปพูดแบบนั้นก็จริงๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่แทนได้มีโอกาสออกมาโชว์ตัวต่อหน้าแฟนคลับเลยถูกไหม
ใช่
ใช่ครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องแทนตะวันกันด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
เออพี่บอมเรามีสักท่อนไหมร้องเพลงแบบให้แบบแฟนในไลน์ได้ฟังหน่อย
มองใครๆที่เขาคู่กัน
ขนลุก
ไปห้องน้ำ
เพราะไม่ใช่
ก็แอบรู้สึกอิจฉาอยากให้เป็นฉันกับเธอที่เดินข้างกันจับมือ มองตาก็อุ่นใจ ให้ฉันทำให้เธอได้ไหม
คิดดูไม่มีบีทยังพอขนาดเนี้ยครับแล้วถ้าเกิดมีแบบดนตรีเข้ามาแล้วโอ้โห
ตายละ
ลื่นหูสบายเลย
จริงๆเพลงนี้แทนขึ้นมาร้องกับพี่ก็ได้นะ
เฮ้ยแต่พี่มีพี่แพรวแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ยอมมีอีกคนนึง
โห
พรุ่งนี้นี่ยังไงเนี่ยก็ได้กินอยู่ประมาณ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้แทนพาไปไหนต่อดี
พาไปดูพี่ยูกินข้าวดีกว่า
พาไปดูพี่ยูกินข้าวได้ครับจัดให้
ยูโรครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แทนควงสองไม้ละเดี๋ยวกลับมาหาพี่บอมใหม่นะครับ ก็ นี่ครับมีเค้ก ทิชชู่
เดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ตอนนี้กำลังมีนักล่ากำลังกินอาหารอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาได้อาหารมาจากไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับสารคดีวันนี้
สารคดีสัตว์โลก
ตามแทนมาครับใช่สารคดีสัตว์โลก
เป็นนักล่าเหรอ
ถ้าเกิดเราจะเข้าใกล้นักล่าเราต้องเบาๆครับเราต้องแบบทำให้เขาไม่รู้ตัวเดี๋ยวเขาหนี เราต้องนิ่งพี่เขามองเขาต้องนิ่งเราต้องนิ่ง
ผมไม่ใช่โกโกวา
<laughs> นี่ครับพี่ยูโรนะครับ
ครับ
กำลังกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยก่อนที่จะขึ้นไปร้องเพลงนะครับพี่อย่าลืม เคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่าบ้วนปากเลยนะ
ทำไมฮะ
ว่าเดี๋ยวมันเป็นไอออกมาไอเขียวๆอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
<laughs> ตอนร้องเพลงอ่ะ <laughs> กินอะไรอ่ะ
แกงเขียวหวาน
อ๋อแกงเขียวหวานโอเค
ฮะ
วันนี้
เพิ่มเติมกำลัง
นักล่า
แล้วคือจะมาสัมภาษณ์ยาวเลยเหรอเอาไมค์ให้ด้วย
ใช่ครับจะมาสัมภาษณ์
คือกินข้าวอยู่
แล้วอันนี้มันเปิดยังไงอะ
พี่ยูกินได้เลยชิว
ใช่พี่ยูมาแทนถือให้ครับ
โอเค
เดี๋ยวแทนคุยกับพี่ยูเอง
ได้ครับ
ก็ พี่เป็นนักล่าเนาะแล้วเหยื่อนี่พี่ไปล่ามาจากไหนครับ
เนี่ยวางก็เต็มเลยเนี่ย
อ๋อวางไม่เต็มเลยข้างหลังอ๋อไม่เห็นโทษทีครับพอดีแทนเป็น ชอบเป็นเหยื่อให้คนอื่นมากกว่า
ๆฮะ
เข้าไปเหลืออะไรเนี่ยนี่คือขายของ
ใช่ ชอบเป็นเหยื่อใช่
มีคนดูกี่คนอ่ะ
พี่ยูโร <laughs> รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
มีคนดูกี่คนนะครับ
ตอนนี้เหรอประมาณ500กว่า
500 กว่าคนเนี่ย
พี่ยูวันนี้ไลฟ์ไปหรือยังเนี่ยวันนี้
ยังไม่ได้ไลฟ์เลย
ยุ่งใช่ไหม
ใช่พร้อมครับ
ยุ่งเนี่ยเราเนี่ยครับไปยุ่งเขาเนี่ยเขากำลังกินข้าวอยู่
ไม่กินละพอ
อ้าวกินสิมื้อไหนเนี่ยพี่ยู
อิ่มแล้ว
มื้อไหนเนี่ย
มื้อที่สองครับ
<laughs> มือที่สองมือแรก
เมื่อกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ๋อเมื่อเช้ากินข้าวเหนียวเออใช่ใครซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมานะเต็มเลย
ผมก็ไม่รู้ผมเห็นวางไว้ผมก็กิน
หยิบปุ๊บจับปั๊บนี่ไงนักล่าของแท้กินโดยที่ไม่มีใครรู้
ครับ ใช่อันนี้ก็มาโดยที่ไม่มีใครรู้เหมือนกันกินข้าวอยู่ก็มาทั้งนั้นเลย นะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พี่ยูกินอิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยควรจะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วครับอิ่มแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวจะ
มีแรงพอที่จะแบบขึ้นไปโชว์เต็มที่หรือยังครับ
แรงอะมีครับแต่ความเป๊ะอาจจะไม่มีนะครับ <laughs> ซ้อมมาลืมหมดแล้วครับเนื้อเพลงก็ลืมหมดแล้วเหมือนกัน
โอ้โหนี่พูดคือแบบ
ใช่
save save ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปแบบเซอร์ไพรส์บนเวทีอีกทีใช่ไหมครับ
ออกเซอร์ไพรส์ก็คือพังเลยครับพังเลย นะฮะ ก็สำหรับใครที่มาก็ถือว่าเสียใจด้วยนะครับ
เดี๋ยว
คุณพลาดสิ่งดีๆคุณจะไม่ได้เห็นสิ่งดีๆแน่นอนวันนี้
อยู่บ้านดูไลฟ์อันนี้ดีกว่าครับไม่ต้องเข้าซูม
ฮะ
ยอก
เข้าซุมแล้วโอ้โหมาร้องอะไรเนี่ยผิดเพี้ยนผิดคิวไปหมดเต้นก็ไม่ตรงเพลง นะฮะ แต่เราตั้งใจขายแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากดูเต้นเท่ๆคุณไปดูที่อื่นแต่ถ้าเต้นมั่วเต้นไม่ถูกที่นี่มีให้คุณ
ใช่ เราต้องแหวกแนว
ครับ
เราต้องไม่เหมือนคนอื่น
ถูกต้อง
คนอื่นถึงจะมาดูเรา
ถูกต้องฮะแล้วก็มาดูครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาดูอีกเลยนะฮะ
ใช่
<laughs> เราเล่นเต็มที่ครับวันนี้ก็ตั้งใจมากๆครับซ้อมชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ
แค่ยังไม่
มีคอมเมนต์ถามว่าพิงพลอยไปไหนคะ
พิงพลอยโอ้โหพอๆกันเลยกินข้าวเหมือนกัน
พี่พลอยกินข้าวอ่ะไปดิไปดิ กล้ามาหาผมแล้วคุณกล้าไปหาพี่พลอยไหม
โอ้พี่เป็นนักล่า พี่เป็นนักล่า
ดูชุดเขาก็น่ารักเหมือนกัน
ไปดีไหม
ไปดิไปดิไปเลยไปเลย
โอเคเดี๋ยวต่อไปขอบคุณพี่ยูโรนะครับ
อ๋อยินดีมากยินดีมากเจอกันบางที
ไว้เจอกันบนเวทีครับ
เดี๋ยวมีคอมเมนต์อีกนิดนึงนะ
ว่า
พี่ยูมีคนถามถึงพี่เข้มเยอะมากเขาจะมาเชียร์พี่ป่ะเนี่ย
เข้มเหรอครับเข้มมันไม่มานะครับวันนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ฮะเขาติดงาน เข้มเขาติดงานครับผม ใช่ ครับ
ไปพี่ยูฝากทิ้งท้ายแล้วเดี๋ยวพี่ไปงานพี่พลอยแล้วเดี๋ยว
ครับก็ <laughs> ก็ ฝากอะไรอ่ะ ก็สำหรับใครที่มาก็
พี่ฝากไปสองรอบแล้ว
ใช่
สองรอบสองรอบพี่ขอโทษ
ใช่ครับครับก็ฝากละครใหม่ของผมด้วยนะครับเข็มซ่อนปลายนะครับกับฮักหลาย My Lady เล่นกับแทนตะวันทัดเดโอด้วยนะครับฝากด้วยครับ
จริงเหรอเล่นด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งเหรอ
จริงเล่นด้วยกันครับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับเรื่องใหม่เรื่องใหม่เล่นด้วยกัน
ก็เดี๋ยว ได้เจอครับพี่นิวหนวดน่าจะไปป่วนกองแล้วก็
ได้เล่นคู่กันปะ
ใช่ครับคู่กัน
ก็ไม่ต้องออกทุกอย่างก็ได้
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาป่วนใหม่ครับโอเคตอนนี้เราไปป่วนพี่พิงพลอยกินข้าวนะครับ
กินข้าวไม่ได้นะกองเนี้ย
ใช่กินข้าวไม่ได้ อันนี้กินข้าวเสร็จแล้วป่วนไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ นู่นดูตากล้องตากล้องหลับตากล้องหลับ ถือกล้องด้วยไม่รู้กล้องจะตกมานั่นนะดูดิตากล้องหลับนั่นนะ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับกินข้าวอร่อยไหมครับ
อ๋อ อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับแทนมาหาพี่พิงค์สองสามรอบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ที่จริงพี่พิงค์เขาจะซ้อมนะแต่ว่าคือเมื่อกี้พี่ยูโรเขาซ้อมแล้วก็กินข้าวกันอยู่ใช่ไหม แทนก็เลยเข้าไปป่วนเสร็จปุ๊บพี่ยูโรบอกให้มานี่
อ๋อ ได้
ก็เลยเพราะเห็นพี่พิงค์กินข้าวอยู่ก็เลยต้องมาทักทุกคนที่กินข้าว
ได้วันนี้นะคะก็เป็นเมนู
ไหนพี่รีวิวข้าวดิวันนี้กินอะไรบ้าง
ที่ทุกคนกินกัน stop ก่อน นั่นก็คือ ข้าวผัดกะเพราแล้วก็ผัดผัก
สุดยอด healthy สาย healthy
แน่นอน
แต่ผักยังไม่กินสักคำเลย
ใช่กินแต่กะเพรา คือที่เลือกมานี่คืออยากกินกะเพราแล้วดูกะเพรามีแค่นี้เศร้าอยู่นะ
โห
เออ
นี่ไงพี่สีแดงๆอร่อยนะมะเขือเทศอะ
แล้วน้องกินข้าวอยู่
มะเขือเทศอะ
แอนชิมไหมล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับแทนไม่ชอบมะเขือเทศ
นี่นะคะเราก็จะมากินแบบ
ไหน ASMR นี่ไงมีไม้ด้วย
ASMR บอกอย่าเลย อย่าไม่เสียงนะ
<laughs> อายเขา
เขินเลยน้องกินข้าวเหรอ
แทนยังไม่ได้กินครับแทนกำลังติดงานแทนพี่นิวหนวดอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ
ก็เลย
ดีมากแล้วสาการแทน
ใช่งานต้องมาก่อนครับ
เดี๋ยวนี้ต่อไปเป็นพิธีกรแล้วนะแทนพี่นิวเฮ้ย
เฮ้ย ใช่ จะได้พูดเยอะๆนี่ครับมีคนมาครับผมสวัสดีครับพี่เติ้ลสวัสดีครับ พี่แตนสวัสดีครับ พี่เติ้ลครับ
นี่
อันนี้
คือ อีผู้จัดการเนี่ยเป็นคนให้มาใช่ไหม
ผู้จัดการอยู่ไหนเนาะ นี่ครับ กระเป๋าของท่านนี้
เฮ้ย
เฮ้ย โห <laughs> ใจเต้นแรง
สวยมากเลยอ่ะ
วัน
แม่ เอาไปไหนเมียไปไหน
อยู่นี่ครับ วันนี้พี่เติ้ลมี
โอ้โหเข้ากันเลยเหรอ มึงนี่อยู่เป็นได้เดีย
วันนี้
อะไรนะ อะไรสดอยู่เหรอ
วันนี้พี่เติ้ลมีโชว์อะไรบ้างครับ
อะไรนะครับ
วันนี้พี่เติ้ลมีโชว์อะไรบ้างครับ
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
พี่เติ้ลเพิ่งมา
แม่ พ่อล่ะ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะให้แทนไปเตรียมตัวสำหรับการโชว์ปิดไลฟ์ดีกว่า
เรา ไป มีใครไปหาพี่หมูพี่หมูก่อนอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย
ใครนะใครนะ
พี่หมูพี่หมูพี่หมูผู้ช่วยผู้กำกับ หมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เปล่าแทนจะมาให้ดูเนี่ยครับนี่
คืออันนี้คืออะไรครับ
ซาลามอนิกครับนี่เป็นไมโครโฟนเฉยๆนี่ช่อง7
อ่า โอ
ครับ
้
แค่นี้
อ่า
สวยดีนะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รีวิว พี่เขาไม่รับมุกอ่ะพี่เขาไม่รับมุกอ่ะ
พี่เขาเป็นใครอะ
พี่เขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับครับที่กำกับละครแบบแทนพี่เติ้ลหรือว่าแบบเป็นแบบ ร่วมความเห็นด้วยกันนะครับ ก็เลย รู้จักแล้วก็โดนพี่เขาด่าโดนพี่เขาชมก็จากพี่คนนี้หมดเลยพี่เติ้ลด้วย โอเคครับผม
เดี๋ยว
ก็
ขอไปเต็มตัวเนาะ
เดี๋ยวแทนขอไป ซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาทุบ
มีเงินหรือยัง
มีเงินแล้วครับเนี่ยเต็มเลยหลายร้อยเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ย1,000
ของใครของใครเนี่ย
น่าของแทนแล้วแหละครับไม่มี
ของพี่ยูของพี่ยู
ของพี่ยูยู โอเคครับเดี๋ยวแทนขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปโชว์ศักยภาพอย่างเต็มตัวบนเวที อย่าลืมรอชมกันนะครับใครที่มีตั๋วหรือใครที่มีบัตรหรือใครที่อยู่ในซูมใครที่ดูที่นี่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แทนด้วยนะครับกับพี่ๆทุกคนหลายๆคนเลยแล้วก็ใครที่ซื้อบัตรไม่ทันหรือว่าไม่มีบัตรเนี่ยก็ ไม่เป็นไรครับแทนเชื่อว่ามันต้องมีคราวหน้าแน่นอน ครับผมตอนนี้ครับวันนี้แทนลาไปก่อนกับแทนหนวดครับผม สวัสดีครับ